น. ไปร้านก๋วยเตี๋ยวป้าน้อยบนเมฆหน้าวัดศรีชุม พร้อมแม่และน้อง 11 เมษายน 7 โมงเช้าไปตลาดชมพูมิ่งกับแม่ 12 เมษายน 8.30 น. ไปส่งแม่และน้อง ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแพร่ เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวร่วมกับพ่อและยาย ยายก็จะเป็นผู้ป่วยรายที่ 54 ต่อนะครับ 13 ถึง 17 เมษายนอยู่ที่บ้านนะครับ วันที่ 18 เมษายน 16.30 น. ทราบผลการตรวจหาเชื้อของแม่และน้อง จึงไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแพร่พร้อมกับพ่อ ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ 53 จากนั้นแวะซื้อลูกชิ้นอ้วนประตูชัยสาขา 2 วงเล็บรถเข็นนะครับ 19 เมษายน เวลาบ่าย 2 โมง ยืนยันผลตรวจพบเชื้อ COVID-19 ด้วยวิธี RT-PCR อันนี้ผู้ป่วยเป็นเด็กอายุ 5 ปีรายที่ 52 ผู้ป่วยรายที่ 53 เป็นเพศชายอายุ 37 ปี อาชีพรับข้าราชการ วงเล็บสามีของผู้ป่วยรายที่ 46 ภูมิลำเนาตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ 2 เมษายนทำงานที่วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ตลอดทั้งวัน 12.00 น. ถึง 16.00 น. เดินทางกลับจังหวัดแพร่ด้วยรถยนต์ส่วนตัว จากนั้นไปบ้านน้ำโค้งตำบลป่าแมด พักร่วมกับพ่อแม่และลูก2 คน คือลูก2 คนเนี่ยเป็นผู้ป่วยรายที่ 47 และผู้ป่วยรายที่ 52 นะครับ 3 เมษายน อยู่บ้านบางเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวทองสุกสี่แยกไฟแดงบ้านน้ำโค้ง และช่วงเย็นไปตลาดอรไทย 4 เมษายน 17.00 น. ไปรับภรรยาซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ 46 ที่สนามบินแพร่พร้อมกับลูก2 คน ซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ 47 และผู้ป่วยรายที่ 52 และเดินทางกลับบ้านพักบ้านป่าแมดตำบลป่าแมด 1 ทุ่มเดินทางกลับจังหวัดนครสวรรค์ แวะซื้อกาแฟที่ปตท.เลี่ยงเมืองจังหวัดพิษณุโลก 4 ทุ่มถึงที่พักในวิทยาลัย วันที่ 5-8 เมษายนทำงานและพักที่พักวิทยาลัยตลอดทั้งวัน 9 เมษายน เวลาเที่ยงถึงบ่าย 4 โมงเย็นเดินทางกลับจังหวัดแพร่และไปบ้านพ่อที่บ้านน้ำโค้งตำบลป่าแมดแต่ไม่มีใครอยู่บ้าน 10 เมษายนเวลาเที่ยงวัน ไปทานก๋วยเตี๋ยวทองสุกหลานทั้งสองคนนะครับมาที่บ้านพักบ้านป่าแมดตำบลป่าแมด 7 เมษายนอยู่ที่บ้าน 8 เมษายน 11 โมงถึงเที่ยง ไปรับชุดที่สั่งตัดร้านแดงหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาแพร่ถนนเจริญเมืองวงเล็บสวมแมส เพื่อนำไปให้ญาติที่บ้านซอยข้างปั๊มเชลใกล้โรงเรียนวิทยาลัย เวลาบ่ายโมงไปร้านสมสวัสดิ์วงเล็บสวมแมส 9 เมษายน
ค่ะสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิด-19 จังหวัดแพร่เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ถ้าท่าน เดี๋ยวหมอจะแจ้งทั้งวันแล้วก็สถานที่นะคะท่านที่มีเวลาคาบเกี่ยวเดี๋ยวก็จะแจ้งแนวปฏิบัติ ด้านท้ายนะคะว่าควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะค่ะก็ตั้งแต่วันที่3เมษายนนะคะตลาดอรไทยค่ะวันที่3วันที่10วันที่18ร้านก๋วยเตี๋ยวทองสุกสี่แยก ไฟแดงบ้านน้ำโค้งนะคะวันที่5แล้วก็วันที่8ถึงวันที่9เมษายนนะคะโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ วันที่7งานปีใหม่เมือง ของอบจ.แพร่เมื่อวันที่17เนี่ยออกมาแล้ว355รายก็คือเป็นลบทั้งหมดนะคะแต่ว่าสำหรับ ของโรงเรียนชุมชนบ้านบวกโป่งที่เราไปตรวจวันที่18เมษายนเนี่ย ทั้งสิ้น600รายเนี่ยตอนนี้ผลออกมา ครึ่งหนึ่งนะคะยังออกมาไม่หมดผลออกมา350รายนะคะเราพบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อ1รายนะคะจาก350รายนะคะซึ่ง1รายนี้ก็ ในพื้นที่ก็อยู่ในกระบวนการของการสอบสวนโรคแล้วก็กักตัว ผู้ป่วยในพื้นที่และผู้สัมผัสผู้ป่วยในพื้นที่แล้วนะคะสำหรับที่เหลืออีก250รายก็รอผลนะคะน่าจะไม่เกินวันพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เอามานำเสนอให้ฟังนะคะ
วันที่ผ่านมาเนี่ย ใน local quarantine หรือสถานที่รัฐที่จัด ที่โรงแรมน้ำเงินนะครับจัดไว้ให้เนี่ยกรณีที่มีผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูงแล้วก็ เจ้าที่สาธารณสุขเราไปประเมินที่บ้านแล้วนะครับ เช่น บางรายที่ประเมินแล้วที่พักอาศัยไม่เหมาะต่อการกักตัวเช่นมีห้องนอนไม่เพียงพอไม่สามารถ